สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราพากินวันนี้กับข้าวง่ายๆใครก็ทำได้ครับผมเนื่องจากซอสลดราคาครับผมเห็นไหม นี่ไม่เคยซื้อมาเลย ขายในเซเว่นเขามีของลดราคาแบบนี้อยู่เห็นปะเป็นซอสเทริยากิ ตาทาคุมิอายิเหรอ ลดเหลือสิบเก้าบาทจากราคาเต็มสามสิบแปดบาทเพื่อนๆลดมา สิบเก้าบาทเลยเดี๋ยวเราจะ ผัดข้าวผัดให้น้องนโมกินนะ ด้วยซอสญี่ปุ่นนี่เรียกว่าซอสโทริยากิด้วยกันมีหมูจากเบทาโกฮะเป็นหมูสับไข่สามใบเนาะ แล้วก็ตั้งกระทะไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะจะผัดเนี่ย เออว่ะเอานั้นมาใส่ด้วยดีกว่าไหมคะน้านิดนึงเนาะจะได้มีเขาเรียกว่า อ่าโภชนาการทางอาหารนิดนึงแป๊บนึงเตรียมแป๊บนึงจะตั้งกระทะไว้ละแป๊บนึง แป๊บนะครับ นี่ไงได้มาแล้วผักโอเคกระเทียมกระเทียมเจียวมาเลยดีกว่าเพื่อไม่แกงเสียเวลา นี่เดี๋ยวเราเปิดซอสไว้ก่อนเลยเพื่อนๆไม่เคยกินเลยรสชาติเป็นยังไงโทษทีนะน้ำโมงงี่เง่าพอดีเลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราต้องลองชิมก่อนว่าซอสเป็นยังไงต่อก็ไม่เคยกินนะเดี๋ยวลองแตะๆดู สวัสดีครับ เออออกหวานๆนิดๆโอเคเดี๋ยวเราใช้กระเทียมเจียวที่เราเตรียมเลยแล้วกันอ่ะ จะได้ไม่ต้องตำไงให้หอมๆนิดนึงพอ ต้องใช้ช้อนที่มีไม้อย่างงี้นะไม่งั้นไฟดูดเดี๋ยวให้หอมๆหน่อยนึงแล้วก็ เอาหมูผัดนะ เดี๋ยวก็เอาหมูสับใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวใส่ไข่ไปไม่ยากหรอกผัดง่ายๆแค่อยากลองผัดไอ้ซอสใหม่นี้ดู ผัดให้นโมกิน เนื้อเหลือมันมีกระเทียมเก่าๆที่มันเหมือนจะไหม้ด้วยว่ะนิดนึง แป๊บนึงให้เขาหอมๆก่อนแป๊บนึง อ่าแป๊บนึงนะ มาโอเคใส่หมูไปเลยตามที่เราชอบแล้วกัน อันนี้ใส่เยอะหน่อยกันเพราะว่า มีแค่หมูสับไง ต้องรีบทำไม่งั้นเดี๋ยวไหม้กระเทียมเราเจียวไว้แล้วเพื่อน โอ้ไฟแรงเลยแป๊บนึง โอ้หอมหอมหอมแป๊บนึง เดี๋ยวทำให้หมูสุกก็เดี๋ยวเอาไข่ใส่ไปเนาะ จริงๆเอาคะน้าลงไปผัดเลยก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อย ทำเหมือนผัดเป็นผัดคะน้าไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าคะน้าจะได้สุกๆเขาจะได้กินได้เลย นะรอให้หมูหอมแป๊บนึงเออผัดง่ายๆนะ กระเทียมเจียวก็ไม่ต้องตำแต่ว่าต้องรีบทำแข่งกับเวลาหน่อยเพราะว่าถ้าเราเจียวไว้แล้วอ่ะกระเทียมเขาจะมีความเหมือนเขารู้สึกตัวว่ากระเทียมมันสุกแล้วไง กระเทียมก็จะออกเห็นไหมแป๊บเดียวก็เหมือนจะไหม้นะ ถือว่าใส่ช้าไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ไม่ไหม้ก็โอเคละ เราจะไม่เน้นรสชาติอะไรเยอะนะเพราะว่า จะเน้นรสชาติซอสแล้วกันอ่ะ โหคะน้าเพิ่งจะซื้อมาเอง ใบจะเหลืองแล้วเนี่ยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เนี้ย อ่ะเดี๋ยวผัด ผักจะได้ผักสุกๆหน่อยเนาะ <laughs> อ่า จะให้อย่าเป็นกลิ่นไอญี่ปุ่นก็ ไม่ต้องใส่น้ำมันหอยดีกว่าเนาะถ้าใส่น้ำมันหอยมันจะไม่ออกเป็นกลิ่นไอญี่ปุ่นอ่ะเด้ใช่ป่ะ อ่า เดี๋ยวไข่ใส่ไปเลย ตอกไข่ก่อน ต้องบอกว่ากระทะเนี่ยเขาไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะ เราใส่ไข่ไปสามใบเราต้องค่อยๆเขี่ยต้องเขี่ยกระทะเนี่ยเพราะว่าเขาจะแบบมีความร้อนอยู่ตรงกลางแล้วส่วนใหญ่ จะให้แบบเหมือนจะให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงก่อน เราจะไม่ปรุงต่อจะไม่ปรุงเลยนะรอบนี้ เดี๋ยวจะใช้แค่ซอสนี้อย่างเดียวเพราะว่าอยากให้รสชาติเป็นข้าวผัดของซอสอันนี้เลย เดี๋ยวให้ไข่เซ็ตตัวหน่อยแล้วกัน จะได้แบบมี texture ในการเคี้ยวหน่อยเนาะ ไม่รู้จะออกมาไงวะ ครั้งแรกเลยที่ผัดข้าวผัดโดยที่ไม่ไม่ได้ปรุงรสชาติอื่นเลย แค่จะใส่ซอสอันเนี้ย แป๊บนึงนะครับ ไม่ไข่เซ็ตตัวแป๊บนึง ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปก็น้ำมันนี้เติมไปนิดนึง จะติดกระทะไข่เยอะ ใส่โรยโรยนิดนึง เยอะนะ ไม่ต้องเยอะ อ่ะโอเค ไข่เซ็ตเป็นตัวแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ ไข่ไข่เซ็ตเป็นเออเป็นให้เราเคี้ยวได้แล้วเดี๋ยวใส่ข้าวไปเลยนะ เดี๋ยวค่อยใส่ซอสลงไป ใส่ไปรอบแรกก่อนแล้วกันนิดนึง เออ เดี๋ยวค่อยใส่ข้าวลงไป อ่ะให้เขาแบบรู้จักกันก่อน ให้ซอสเขารู้จักกันก่อน อ่า ไม่เคยผัดแบบนี้เลย อ่ะซอสเขารู้จักกันแล้วอ่ะไข่ก็ <laughs> ไข่เป็นตัว <laughs> ไข่เป็น เออ ไข่มี texture แล้วอ่ะโอเคเอาข้าวลงไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ จะเทยากหน่อย โหนึกว่าข้าวน้อย ข้าวเยอะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยว คลุก เขาเดี๋ยวผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ อ่า แป๊บหนึ่ง คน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 แต่แป๊บหนึ่งนะ ต้องใช้สองมือนะแป๊บหนึ่ง อ่ะ ระหว่างที่เราคนเราใส่ซอสเพิ่มไปนะ ต่อไม่รู้เป็นไง ทำครั้งแรกใส่ซอสนี่ซอสเดียวเลย อ่ะแล้วก็คนไป อ่ะให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆ ถ้าเป็นข้าวผัดนะ ต้องเป็นข้าวผัดที่แบบแช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ย คืนนึงนะน่าจะดี แต่นี่เราเอามาจากหม้อเลยเพื่อน ไม่เป็นไร มีเอาตามที่เราทำได้นะฮะ มันต้องไป fix อะไรมากผัดกินกันเอง ขออนุญาตคนให้เท่ากันก่อน โอเคเพื่อนก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบเนี้ย นี่ถ้าไม่มีผักนี่คงจะดูสีสันล้นๆนะ พอมีผักใบเขียวก็จะดูดีขึ้นมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไง ซอสจะออกหวานหวานนิดๆเลยนะ แต่เราต้องคนไปเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวติดกระทะครับ มาเดี๋ยวมาลองมาชิมความรู้สึกแรกกัน ความรู้สึกแรกชิมดูก่อน ขออนุญาตสลับกล้องหน้าไปลองชิมกันครับ ชิมก่อนเดี๋ยวปรุงใหม่ <laughs> สวัสดีฮะ มันจะได้จริงเหรอวะคอสแบบว่าไม่ใส่อะไรเลย มันหอมอยู่นะ อืม เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ อืม เดี๋ยวใส่อีกนิดนึงแล้วก็ ใส่พริกไทยได้เลย เขาจะมีความหวานหวานนิดๆ เด็กน่าจะชอบไหมลองดู เฮ้ย รสชาติดีเกินคาดว่ะ เมื่อกี้เราเบาไฟอะ กลัวไหมอะ เพิ่มหน่อย เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกนิดนึง ต้องบอกว่าเราไม่ได้ใส่อะไรจริงๆนะ แค่นี้จริงๆซอสอันเนี้ย อย่างเดียวเลย ซอสเทริยากิฮะ ลองไปดูแถวบ้านคุณมีลดราคาแล้วว่าไม่มีก็คุ้มอยู่นะ เยอะอยู่นะ สองร้อยมิลลิลิตร มา เดี๋ยวขอคนอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเรามาจบกันด้วยการใส่พริกไทยครับผม เตรียมเสิร์ฟ โอเคครับ เตรียมเสิร์ฟครับ ลงด้วยพริกไทยที่เราตำไว้หยาบๆ โอเค แต่ถ้าใครบอกเลยว่าถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่ซีองซีอิ๊วขาวอะไรอย่างนี้ได้นะ อ่ะโอเคฮะ หน้าตามันจะอาจดูไม่รับประทาน น่ารับประทานเท่าไหร่ เพราะว่าข้าวเรา ออกจะแบบ เป็นข้าวหอมมะลิไง มันก็จะผัดก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องนโมกินหรือเปล่าวะเอาถ้วยมา ข้าวผัดซอสโทริยากิหมูสับ <laughs> มีไข่แล้วก็มีคะน้าอันเล็กๆนิดหน่อย ชิมก่อนส่งงานอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ได้หวานอย่างเดียวอะ มีรสชาติอย่างอื่นด้วยอืม ดีนะ มันแบบหวานดีอ่ะไม่ใช่แบบหวานเกินอย่างเงี้ยอันนี้หวานดี เสร็จแล้วลูกอ่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะลองดูเปล่าก่อน ให้มีชิมดูก่อนดิเป็นไง ไม่ร้อนขนาดนั้นหรอก
อ๋อเนี่ยนะ
อืมชิมเลย
อืมอืม
เฮ้ยบังหน้าแม่แก
ใส่แค่ซอสนี้เหรอ
ช้อนตรงนี้อย่างเดียว
อืมรสชาติดีนะ
เป็นไง
อืม
หวานดีใช่ไหม
มันก็ไม่ได้หวานโดดนะมันหวานกลมกล่อมดีนะ
ก็ใช่ก็ถึงบอกว่ามันหวานดีก็คือเขาเรียกว่าหวานดีไม่ใช่แบบหวานเกินไป
อร่อยอร่อย หวานไม่ได้หวานแย่เออ
หวานดีคือแบบหวานมีหลายรสชาติมาเดี๋ยวลองน้ำโมกินหรือเปล่า พระเอกหลักของเรา เออหนูลองดูลูกบังแกนี่บังแม่แกจริงๆชีวิตทั้งบทบังจริงๆอ่ะ อ่ะลองลูกหู
แป๊บนึง เดี๋ยวร้อนอีกดราม่าเยอะ
อ่ะร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวร้อนร้อนเดี๋ยวคายอีก อ้าวลองนี้
อืมอุ้ย ชิมก่อน
อ๋อเขาแบบไม่คุ้นข้าวผัดอุ๊ย ไม่ชอบเหรอลูกเขาใส่หัวใส่หัวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่ง เขาไม่เคยกินไงไปโดนผักหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เแต่แต่แม่อร่อยเนาะแต่คือแม่อร่อย อ่ะอ้วนลองดูใหม่ลองดูใหม่เขาอาจจะไม่ชอบกินข้าวแฉะๆก็ได้นะเพื่อนแป๊บนึง ใช้น้ำล่อ เป็นไงลูกเขียวก่อนอร่อยไหมยำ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 อร่อยไหม
ถามเราถามเรา
โอ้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 กระโดดกระโดดแสดงว่ากินได้เพื่อน เมื่อกี้เออเกิดเหมือนปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ บางทีต้องกินน้ำล้างคอก่อนไง เขาอาจจะไม่เคยแบบมันหวานไงนึกว่าข้าวทำไมหวานมันเป็นอาหารอย่างเงี้ยเนาะโอเคเขากินละถือว่ากินเนาะ
อืมก็ต้องหลอกหลอก
หลอกล่อหลอกล่อ
ล่อล่อไป
มีสิ่งที่ต่ออยากลองทำมากเลย <laughs> สิ่งจริงได้รสชาติอันนั้นไปแล้วนะแบ่งให้ลูกไปแล้วถ้วยหนึ่งต่ออยากทำคือใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงแค่นั้นแหละลองดู เราผักหน่อย